ครับสวัสดีครับเรา GoodNice Channel ครับ
ความสบายสบายสบายคุณไนท์
ครับผม
แปดเดือนแปด
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไหว้ตื่นสายไหว้ไม่ทัน
คืองี้
เขาเชื่ออะไรกันเป็นเป็นความเชื่ออะไรกัน
ราหู
ราหูเป็นใครอ่ะ
เป็นเทพพราหมณ์ไหมราหูเนี่ย เชื่อว่าสีดำ
ใช่
เรื่องมีอยู่ว่า ราหูเป็นลูกของข้าบดี
เป็นคนคนคนธรรมดา
คนหนึ่ง ใน อดีตชาติมีน้องสองคน ตัวเองเป็นพี่คนโต
อืม
พระราหูเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากแต่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับครอบครัวคือไม่มาชอบนั่งโอ๋น้องนั่งอะไรน้อง
นี่ทำงานมั้งเถอะ
พอทำงาน ครั้งหนึ่งพุทธเจ้าองค์ในองค์หนึ่งในยี่สิบแปดพระองค์นี่แหละ
อืม
ก็เสด็จมาบิณฑบาตผ่านบ้านข้าบดี
อืม
ปรากฏว่าพระราหูก็ออกไปทำงานไปดูไร่ดูสวนดูกิจการแต่เช้ามืดเลย พุทธเจ้าบิณฑบาตมา
อืม
น้องคนที่สอง น้องที่สองน้องชายพระราหูคนหนึ่งแหละ ก็ไปหยิบ ถาดทองคำมา ตักบาตร
เอาไงเอาเอาอาหารใส่ถาดทองคำมามาแต่มาตักบาตร
พุทธเจ้า น้องคนที่สามคนสุดท้องก็ไปเอาถาดเงินมา
อือฮึ
ใส่บาตร ตักบาตร
เอาของมาใส่บาตรใส่ของมาใส่บาตร
ปรากฏว่า พระราหูเนี่ย ก็วิ่งมาทุบๆๆก็ก็ใส่บาตรกันแล้วนี่
ไม่ทันแล้ววิ่งมาไม่ทัน
ไม่ทัน
มาไม่ทัน
ไม่มีใครเรียกด้วยไม่มีใครบอก
เออ
ก็หยิบผลไม้รากไม้หยิบผลไม้วิ่งใส่กะลามาตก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  เห็นหรือยังว่าทำไมเอากะลามาแกะพระราหู
อ๋อเหรอ
วิ่งใส่กะลามาปั๊บก็มาถวายพระพุทธเจ้าโอ้น้องชายขอว่า
อือฮึ
คนที่ถือพานทองคำ
คนที่ขอขอพรกับพระพุทธเจ้าว่า
ขอว่า เกิดจากนี้เป็นต้นไป
อือฮึ
ขอให้มี อิทธิฤทธิ์ประทานความอบอุ่น ความสว่าง แก่ทั้งสามโลก
เป็นอะไรไหมนี่คือ
ชั่วกับชั่วกัน
เป็นพระอาทิตย์ละมั้งเลย
เป็นพระอาทิตย์
เอาช่วงกับอ๋ออยากอยากเป็นแบบให้ให้พลังคนทั้งโลกเลยมั้งเถอะ
คือใส่บาตรแล้วขอให้ได้ได้ให้ความอบอุ่นคนทั้งโลกไง
เออ
ก็ไม่ใช่ไม่ดีเนาะท่านก็ขอดีนะ
ก็ดีนะ ก็ขอดีนะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ
อนาคตพุทธเจ้า องค์นั้น ก็ประทานพรให้
เลยได้เป็นพระอาทิตย์แล้ว
พอน้องชายเห็นว่าเอ้าพี่ชายอย่างนั้นก็เลยเป็นพระจันทร์
เออ
พระราหูก็ด้วยความโกรธน้องโกรธที่บ้านมาทำงานให้ไม่มีใครเรียกเลยเนาะ
เออ
ก็ได้ยินขอพรเสร็จก็จบเสร็จพอดีตัวเองวิ่งมาทีหลังนี่
อือฮึ
ก็ใส่ผลหมากรากไม้ของบริสุทธิ์ให้
อือฮึ
แล้วก็ขอพรว่า ขอให้ตัวเนี่ย มีความยิ่งใหญ่มหาศาลเกินกว่าพี่น้อง
ทั้งสองคนเนี้ย
ทั้งสองคนแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์
อือฮึ
ที่จะสามารถ ทำให้พี่น้องทั้งสองคนเนี่ย
อยู่ใต้อำนาจของตัว
อยู่ใต้อำนาจของตัวได้
เออ
พุทธเจ้าก็ประทานให้พระจันทร์ส่องสว่าง มีคืนเดือนมืดไหม
มี
พระอาทิตย์
ก็ยังมืดอยู่ดี
ก็ยังมีเวลามืดกลางคืนสรุปว่าเป็นเวลาที่กลืนกินทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วยังมีสุริยคราสกับจันทรคราสเพราะขอให้สามารถ
คุมน้องไว้ด้วย
คุมน้องไว้ได้อบรมน้องได้อัดน้องได้
อืม
จึงเกิดเป็นพระราหู
สรุปว่าพระราหูเกิดเป็นตัวอะไร
พระราหูก็เกิดเป็นความมืดเป็นพระกาฬสีดำ
อือฮึ
หรือเรียกว่าพระกาฬคือพระราหูก็ไม่แปลกพระราหูไม่เกี่ยวกับการไหว้บูชา
นั่นน่ะสิทำไมเราต้องไหว้พระราหู
พระราหูเนี่ยตามศาสตร์เป็นเทพที่เป็นเงามืด
อือฮึ
ถ้าบอกว่าความมืดเป็นความดีหรือเป็นความชั่วร้าย
ความมืดเป็นความดีหรือความชั่วร้ายเอาจริงๆทุกสิ่งอย่างมันให้ผลทั้งสองด้านนะ
ถูกต้องครั้งหนึ่งที่พระราหู ท่านก็อยู่ท่องเที่ยวในจรภพทั่วๆไป
เออ
ก็คือเวียนพระราหูเข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระราหูออกนี่แหละครับนี่แหละ
อันนี้คือโซนเนี้ย
ก็คือพระราหูท่านตัวใหญ่อ่ะท่านเป็นความมืดท่านก็เคลื่อนไปเรื่อยๆเมื่อเคลื่อนเรื่อยก็ไปทับ
เออ
เฉียดบ้างโน้นทีบ้างโน้นที
อืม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 
ทับลัคนาโน้นทับลัคนานี้จึงเกิดพระราหูเคลื่อน
อืม
อ่าตรงนี้ก่อนนะนี่คือต้นทานที่มาตามตำนานเทพ
อ่า
ครั้งหนึ่งที่กวนเกษียรสมุทร เกษียรสมุทรเนี่ยกสิราเนี่ยแปลว่าน้ำนม
อืม
เกษียรสมุทรแปลว่าทะเลน้ำนม เมื่อกวนเกษียรสมุทรเพื่อจะได้น้ำอมฤต
อืม
น้ำอมฤตเนี่ย เชื่อว่ากินแล้วจะเป็นอมตะ ผมติดไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่าเรื่องน้ำอมฤตแต่ว่าตอนนี้เอาย่อๆเป็นอมตะ
ตอนนี้เราธรรมดาธรรมดา
มีจังหวะหนึ่งก็คือพระราหูเนี่ยก็เคลื่อนไปก็หิวน้ำก็ไปตักกิน
ในน้ำอมฤตนั้น
ตักกินเฉยเลย
เอ้าก็เขากวนกันยุ่งยุ่งยากวุ่นวายไม่ใช่เหรอ
ก็เขามืดเข้าไปไหนไม่มีใครเห็นไงก็มีความกลางวันมีความมืดพอมืดปั๊บพระราหูเคลื่อนไม่รู้ว่ามืดหรือพระราหูอะ
เออ
พอขึ้นปั๊บน้ำหายปุ๊บมีพระอาทิตย์พระจันทร์เท่านั้นที่รู้ว่า
พี่ชายเอาไปกินละ
พี่กูมาแล้ว
เออ
ก็เลยไปฟ้องพระนารายณ์
อืม
ปรากฏว่า ไปฟ้องพระนารายณ์ก่อนหนึ่งพระนารายณ์ก็เจอครุฑเพราะครุฑพระนารายณ์สั่งให้เฝ้าอยู่เราจะไปเล่าว่านาคใดบ้างที่ครุฑ ไม่ตีไม่กิน
อ่าฮะ
นาคใดบ้างที่อยู่ในศาสนาและมีบารมีสูงส่ง
อือฮึ
นาคใดบ้างที่เป็นทาส แล้วราหู เมื่อกินแล้ว เมื่อพระอาทิตย์ไปฟ้องพระจันทร์ไปฟ้อง
เกิด
จึงโกรธน้องเจอน้องเมื่อไหร่จะต้องข่มน้องจะต้องดุน้องอัดน้องตลอดก็คือสุริยคราสกับจันทรคราสหรือเรียกสุริยปราคาจันทรปราจันทรุปราคานั่นแหละ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นะ ราหูอมจันทร์ ราหูอมพระอาทิตย์
อ่า
เสร็จแล้ว พระราหูโดนตัดขาดครึ่งด้วยกงจักรพระนารายณ์เดี๋ยวเราจะมาเล่าทีหลังนะครับ
อ่าฮะ
หน้า ครึ่งล่างครึ่งล่างพระราหูเนี่ยจึงกลายเป็นภพจร
ภพจรคือ
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนี่ไงยังโคจรต่อไปไง
อือฮึอือฮึ
แต่ครึ่งบนพระราหูเนี่ยถูกตัดแล้วน้ำอมฤตน่ะ
ทำให้ไม่ตาย
ทำให้ครึ่งบนไม่ตายพระราหูจึงยังมีชีวิตอยู่
แต่มีชีวิตมีตัวอยู่ครึ่งเดียว
ในตำแหน่งเทพแต่มีครึ่งเดียวก็เลยเอาครึ่งล่างของนาคราชมาใส่ทำไมนาคราชมาใส่แล้วนาคราชที่ให้นั้นชื่ออะไรเราจะไปว่ากันทีหลัง
เออ เออฮะ
สรุปพระราหูครึ่งล่างเป็นงูครึ่งบนเป็นพระราหู
อ๋อ เพราะว่าข้างล่างมันหน้าว่างั้นเถอะ
อ่า เสร็จแล้วครึ่งล่างเนี่ยก็กลายเป็นเงามืดดำที่โคจรไปตามโหราศาสตร์บอกว่าสี่สิงหาที่ผ่านมา
อ่ะฮะ
พระราหูย้ายออกจากราศีสิงห์
ไปอยู่ไหน
หยุดก่อนเขาบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่พระราหูทับตรงข้ามราศีสิงห์ก็คือตัวพระราหูใหญ่มากทับ
อือฮึ
ก็จะไปทับราศีกุม เมื่อไปไล่ดูว่าสิงหาตรงกุมภาปุ๊บ
อือฮึ
ทำให้ทำให้ตกราหูตกคู่ ตกตรงก็คือราศีสิงห์
อืม
ตกหาง ก็คือราศีกุม
ราศีกุม
อะไรคือราศีสิงห์สิบสองราศีนี้เป็นเทพที่ดีทั้งหมดไหมบริสุทธิ์คลีนสะอาดหมดไหม
ไม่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 คนไม่มีใครถ้าถ้ายังถ้ายังมาเป็นเทพอยู่ไม่ได้คลีนหรอกราศีสิงห์
เทพราศีสิงห์เนี่ยบอกเลยว่าลักษณะของเทพเจ้าราศีสิงห์นะ
อือฮะ
คนที่อยู่ในลัคนานี้ก็จะมีลักษณะเหมือนท่านก็คือหนึ่ง หยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเอง
อืม
สองรักความถูกต้อง
อืม
สามทำอะไรก็เปิดเผย
อ่าฮะ
โอ้โหเทพบุตรสุดหล่อแมนสุด
ราศีสิงห์นี่นะ
ๆใช่
แต่ก็นักเลงนะก็ยังมีความเป็นนักเลงเออ
ฉะนั้น นักเลงสุดฉะนั้นเขาไม่แทบจะไม่มีความเลวเจืออยู่ใน กมลสันดานเลย
อือฮึ
ราศีสิงห์โดนพระราหูพระราหูเป็นความมืดถูกไหมเป็นความชั่วร้ายเมื่อความชั่วร้ายเจอความดีเกิดอะไรขึ้น
ใช่ มันก็น่าจะคัดง้างกันไหม
ราศีสิงห์จึงหนัก
เหนื่อยกว่าเพื่อนหน่อย
เหนื่อยราศีกุมล่ะ
ราศีกุมเป็นราศีอะไรเป็นเทวดา
เทพราศีกุมเป็นเทพน้ำคนโทน้ำเทพราศีกุมเนี่ยจึงมี ความดีอยู่ทั้งหมด ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็แสดงว่าหนักกว่าไปสิ
สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าหาไง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามีความ ดำมืดพระราหูถึงส่งผลได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราศีกุมภพภูมิจรเข้าราศีกรกฎ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
เข้าราศีกรกฎพอเข้าราศีกรกฎปุ๊บหางของราศีกรกฎคือมังกร
ก็จะเป็นมกรา
ก็จะทับละมังกรเนี่ยมีความดี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความร้ายร้าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หลายเลยนะ
เขาไม่เชื่ออะไรง่ายๆเขาต้องพิสูจน์เขาต้องท้าทายแม้ว่าเขาเห็นว่าสิ่งนี้มันดีเขาต้องขอทดสอบ
ต้องลองก่อนดี
ต้องลองเขาจะเชื่ออะไรนี่คือต้องเชื่อด้วยใจแล้วถ้าเขาเชื่อแล้วตายเป็นตายยังไงก็ต้องถูก
อือฮึ
แม้ว่าสิ่งที่เขาเชื่อมันจะผิดแต่ถ้าเขาเชื่อแล้วเนี่ย
โอ้แสดงว่าพวกนี้รักเลย
รั้นแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเขาเชื่อในสิ่งที่ดีไงแต่บางครั้งอคติทำให้เขาหายไปได้ราศีกรกฎล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ กรกฎเป็นเฮ้ยน่าจะเป็นคนดีนะคนเนี้ย
โอ้โหนางมารร้าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กรกฎจะเป็นนักวางแผนเป็นนักทำการสงครามเป็นคนที่เก่งกาจในเวลาราชการ
มันนักสู้ว่ากันเถอะเออเออ
เมื่อความมืดเจอความมืด
มึงเลยสนุกส่งผลดีที่เป็นกันมั้งนะ
คนกรกฎไปไหว้รับพระราหูนะครับอย่าไปไหว้ไล่ที่พระนารายณ์กับครุฑเนี่ยบอกแล้วว่า
ไม่ไม่ถูกกับพระราหูแน่ๆใช่เขาไม่ถูกกัน
เอากงจักรคว้างพระราหูตัดขาดสองท่อน เขาจะเลิฟกันไหม
ว่าเป็นผมผมก็คงตามยิงมันยันบ้านอ่ะ
แล้วครุฑก็เป็นคนตีกับพระราหูสุดท้ายเนี่ยพระนารายณ์มาช่วยตีพระราหูอีกเดี๋ยวค่อยเล่า
เออ
แต่เขาโกรธกันแน่นอนแปลว่าถ้าจะไหว้ไล่พระราหูต้องไหว้พระนารายณ์กับไหว้ครุฑถูกไหม
ใช่ถูก
ราศีสิงห์พ้นแล้วควรจะไหว้ไปรับหรือไหว้ไล่
ควรจะไหว้ได้ดิเพราะเข้าไปแล้วนี่
ไหว้พระนารายณ์ถูกไหม
ใช่
ไปไหว้พระราหูได้ไหม
เขาก็โอ้ยมึงอะไรกับกูอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็คืออ่อมไปแล้วไม่รู้จักไปใช่ไหมอยากจะต่อใช่ไหม
ใช่ ใช่เอา
จัดให้คนราศีสิงห์จึงไม่ควรไปไหว้รับพระราหู
ก็คือออกมาจะแยกกันระหว่างว่า
เอาไว้ของดำรับนั่นรับหรือว่าหรือรับหรือไล่
รับรับสิเขาชอบของดำไม่เหรอ
อ้าวก็คนราศีสิงห์ไปรับรับทำไมคนแล้ว
ใช่
คนราศีกุมล่ะ
คนราศีกุมก็ควรจะคนแล้วก็ควรจะไล่นะ
คนแล้ว ก็ควรจะไปไหว้ไล่เขาไปไหว้พระนารายณ์ถูกไหม
เออ ใช่
ใครที่ไหว้รับโชคดีนะครับท่านเชิญเถอะตามสบาย
เจอนะครับเจอครับเจอ
เจอยังท่านยังโดนหางเลขต่ออยู่นะครับต้องบอกงี้ก่อนแต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ราศีกรกฎ
ใช่
นางมารร้ายควรจะไหว้รับหรือไหว้ไล่
คนนี้ควรจะรับสิพวกเดียวกันนี่
พวกเดียวกันไปไหว้
โน่นอะ
พระนารายณ์
พระนารายณ์ก็ได้เฟี้ยงหัว
งานเข้าเลยเพราะว่าแกเป็นนางมารร้ายแกไปไหว้ฉันและแกพูดพระราหูแทนที่เขาจะช่วยอ้าวไปไหว้ศัตรูนี่หว่า
อ่า
หายนะเกิดครับ
ซวยไปครับ
ราศีมังกรล่ะ
ราศีมังกรมังกรมังกรน่าจะไหว้รับอยู่นะ
มังกรให้ไหว้ไล่
มี ต้องไหว้ไล่มีน้อยใช่ไหม
เพราะว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มีน้อย
คุณต้องการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลยังไงคนราศีมังกรหยิ่งเย่อหยิ่งจองหองเจ้าชู้
อือฮึ
ฉะนั้นตอนนี้รับรองได้ว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอคติทางด้านมืดของจิตใจมนุษย์จะเกิดขึ้นคนราศีมังกรผมไม่ได้ดูตามโหราศาสตร์
อือฮึ
แต่ทำไมคนราศีมังกรจึงจะมีกิ๊กมีความลับวันพระราหูเข้า
อ๋อความชั่วมันบังเกิดมากกว่า
ไล่ หรือรับ
อยู่ที่ว่าคุณอยากได้ยังไงด้วยนะ ถูกปะ
ตรงต้นลัคนาคุณว่าคุณลัคนาอะไร
เออ
ลัคนานะครับไม่ใช่ราศีนะพูดดีผมพูดไม่ผิดนะ
ต้องดูลัคนา
บางทีผมพูดถึงราศีต้องดูลัคนาแท้ๆวันเวลาตกฟากตามปฏิทินยูเรเนียม
อ่ะฮะ เออ
ดูเป็นครับแต่พยากรณ์ไม่เป็น
เออ
ใครอยากรู้ลัคนาแท้ๆไลน์มาครับ ไลน์มาผมตอบลัคนาให้แล้วคุณจำลัคนานั่นแหละ
แล้วคือ
ใช้ชั่วชีวิตทีนี้ถ้าไหว้ไล่เขาไหว้รับ
เขาว่ากันยังไงระหว่างไล่กับรับอืม
เขาเป็นเทพเราไล่เขาไม่ได้หรอกแต่เราไปส่งเขาได้ไปไปเลี้ยงส่งเขาอย่าไปเลี้ยงรับเขาอย่าไปผิดงานคนที่ไม่เกี่ยวล่ะราศีอื่น
อืม เออก็ควรจะต้องดูลัคนาอีกทีใช่ไหม
พระราหูมาเนี่ยคนตีกันงงไหม
เออ
พระราหูมาเนี่ยจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงถูกไหม
มีปัญหาชีวิตมีสิ่งที่เข้ามา
ไม่เกี่ยวเขาตีกัน
เราก็ควรอยู่
ไปแจมด้วยไหม
ก็ควรจะไม่อยู่ใกล้นะลูกหลงก็มีนะ
ไปไหว้ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องยุ่งใช่ไหม
ไปรับพระราหูทำไม
เขาตีกันเขาตีกันไปแล้วกันไม่ต้องไปยุ่งไปอยู่ก็อาจจะโดน
ไปขอตีเขาด้วยทำไม
ก็ได้ลูกหลงไง
แล้วเขาตีกันไปไปไหว้ไล่พระราหูไม่ได้เกี่ยวแล้วก็เลยขอแจมด้วย
เอออยากได้ไงอยากได้เรื่อง
มงคลจะเกิดกับท่านนะครับ
เขาต้องการหาเรื่องครับ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครบอกท่านเรื่องนี้ ผมจะทำคลิปบอกหลังจากที่ท่านไหว้ไปแล้วเพราะผมเห็นแล้วตายแล้ว
มันมีคนทำจริงๆด้วยใช่ไหม
มีคนไปไหว้เยอะแยะเลยที่ไม่เกี่ยวกับเขาอะ
เออ
ไม่ทันแล้วผมเห็นทีหลัง
อ่าฮะ
จริงๆผมไม่คิดว่าคนที่ไม่เกี่ยวอะจะไหว้ด้วย
มันมันเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเขาตีกันเขามีอำนาจกันตัวเองก็เฮ้ยเป็นท่านผู้ชมก็ไม่ได้นะ
แล้วเพื่อนผมเป็นราศีสิงห์อะ
เออ
ไปไหว้รับเฉยจ้อยเลย ทำไมไม่ไล่อะ ทำไมไม่เลี้ยงส่งไปเลี้ยงรับทำไมอะ ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เกี่ยวแล้วไปไหว้อะ
เพราะว่าคุณจะเหมือนประมาณว่าไปนั่งนั่ง ringside ที่กำลังเกิดสงคราม
โดนลูกหลงก็มาถามเป็นลายๆแล้วกันนะครับวิธีแก้วิธีแก้มีนะครับ
แต่แต่ความ
ไลน์มาถามเราถ้าใครไม่สบายใจใครเริ่มไม่เกี่ยวเขาด้วยจะรับผลไลน์มาครับ
ใช่
เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับ
เอาเอาง่ายๆว่า
จับยามตำราขงเบ้งตามนั้น
เหมือน เหมือนประมาณว่าเหมือนประมาณว่าไปนั่ง ringside แต่ว่า ringside สงคราม ลูกปืนลูกระเบิดจะลงมาโดนเราไหม
ย้อนกลับไป
เออ
เราจะพบว่าทำไมชาวกรกฎ happy และลาและยิ้มได้ ทำไมชาวความมืด Dark Knight ทั้งหลายแหละควรจะ happy ละลากับการมาของพระราหู
ได้ส่งเสริมกำลังที่มีอยู่
เนื่องจากว่าต้นปีครับเราเคยทำคลิปเสียคาด
อ่าใช่
เสียคาดคือพระราหูอมพระอาทิตย์
ใช่ครับ
อมมาตลอดเวลา ตั้งแต่ต้นปี
ก็คืออมแล้ว
เมื่อ
ก็เอาง่ายว่ายังมีส่งผลอยู่ว่างั้นเถอะ
ผม หลังจากอมได้ประมาณสี่วัน
เออฮะ
ดาวมฤตยู องค์ศิวเทพ
โคจรเข้ามาละ
ประทับเต็มดวงเมือง ตามหลักของโหรเป็นปีที่สามแต่ท่านจะเริ่มแสดงผลในปีที่สามก็คือเริ่มแสดงผลวันนั้นหลังจากพระราหู
อืม
ศิวเทพดาวมฤตยูเป็นความมืดหรือความสว่าง
สุเทพได้เป็นความมืดสิ
ความมืดพระราหูมืดหรือสว่าง
มืดมืดตื้อ
สุริยคราสมืดหรือสว่าง
สุริชาติก็มืด
เราเจอสามมืดละหนึ่งพระราหูเสวย
อือฮะ
พระอาทิตย์สององค์ศิวเทพเข้ามาต่อมา ล่าสุดวันที่สี่ที่ผ่านมาพระราหูเข้า
อ่า
ราศีกรกฎ
ราศีกรกฎ
มืดเต็มรูปแบบไหม
เต็มแล้วครบแล้วสิ
ปรากฏว่าถึงที่เจ็ด
เออฮะ
พระจันทร์สีแดงอ่ะเห็นไหมว่าพระราหูอมพระจันทร์ใช่ไหม
ใช่
มืดไหม
มืดมืดมัวมัว
มืดสุริยคราสมืดศิวเทพมืดพระราหูเข้าและมืดพระจันทร์
สี่แล้ว
แล้วมืดต่อเนื่องก็คือพระพระราหูเข้าตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสาม
ก็คือจะแดงพระจันทร์จะแดงตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสาม
ตีสาม แต่บังเอิญ วันอมาวสีวันที่ภพภูมินรกเปิดเนี่ย
เออฮะ
ตรงวันที่แปด
ก็คือวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
เวลาอะไรตีหนึ่งวันที่แปด รุ่งขึ้นเลยเวลาเดียวกันเลย
เวลาที่เขาก็ออกมันทับกันเลยอ่ะ
ทับกันเลยฉะนั้นเนี่ย
ห้าแล้ว
เรามืดสนิทแล้วก็คือหนึ่งมืดอาทิตย์มืดศิวเทพมืดราหูเข้ามืดจันทรคราสแล้วก็มืดอมาวสี
มืด มืดมืดมืดนรกขึ้นมาอีก
ฉะนั้นมืดนรกเนี่ยประตูนรกเปิดเราเราทำคลิปแล้วถ้าท่านไปฟังนะอมาวสีมืดนรกเราห้ามืดแล้วนะ
ใช่ครับ เต็มที่แล้วไหม
แล้วบ่ายสามของวันที่แปด
เมื่อวานนี้
กี่ชั่วโมงนับสิตีหนึ่งสิบสองชั่วโมงเป็นกี่โมง
ตีหนึ่งสิบสองบ่ายสามนั่นเหรอ
ตีหนึ่งถึงบ่ายโมงเป็น
บ่ายโมงบ่ายโมงเป็น
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงที่
บ่ายสามแล้วเนี่ยเป็นสิบห้าชั่วโมงอมาวสีประตูนรกเปิดสิบห้าชั่วโมงครับหลังจากประตูนรกเปิดพระราหูยังฟาด ไปสุริยาทรงกรด ก็คือพระอาทิตย์แสงส่องสว่างสู้เต็มที่
อืม
ความดีกำลังจะพยายามช่วยเหลือมนุษย์แล้ว
อือฮึ
ฉะนั้นใครที่ไปรับ ก็คือท่านปฏิเสธพลังสุริยะทรงสุริยะทรงกรด
อ่าฮะ
ถ้าใครไหว้วันที่แปดเดือนแปดตามที่หมอดูบอกต้องไหว้อมวสีไหว้ก่อนบ่ายโมงนะครับถ้าท่านไหว้หลังจากนั้นไม่ใช่อมวสีแล้ว
ใช่ไม่ใช่เป็นคนอื่นละ
แต่ถ้าท่านไหว้อมวสีนั้นยังเป็นเวลาประตูนรกเปิดอยู่ไหม
ใช่
ท่านเกี่ยวพระราหูไหม
ถ้ามันเกี่ยวด้วยล่ะ
ถ้าเกี่ยวก็ดีไง ถ้าไม่เกี่ยวล่ะ
เออ ถ้าไม่เกี่ยวก็ซวยล่ะ
เอาละเจริญนะครับหมอดูบอกวันที่แปดเดือนแปดท่านไปรับความมืดครบครบถ้าดวงท่านเป็นเทพสว่างดวงท่านกำลังจะสดใสเรามารอดูกัน
รับเคราะห์ drop
เรามารอดูกันครับแล้วท่านไปช่วยด่าหมอดูเหล่านั้นให้หน่อย
เออถ้าถ้าชีวิตฉันบัดซบนะครับเราแค่เราแค่ชี้ให้เห็นว่า
แล้วผมยังไม่ได้บอกว่าตอนไหนนะครับยังไม่ได้พูด
เออ อ่าฮะอ่าฮะเราชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่คุณทำมามันผิดถ้ามันผิดจริงคุณไปด่าเขา
แต่ เพื่อนผมที่อยู่ในไลน์
อือฮึ
ที่อยู่ในไลน์นะครับ
อ่าฮะ
ผมได้พิมพ์เตือนไปแล้วว่าให้ทำอะไรบ้าง และในวันพระราหูผมไม่ได้บอกให้เพื่อนผมไหว้พระหรือไหว้ไล่
อืม
ทำไม ถ้าท่าน add ไลน์มาเป็นเพื่อนผมได้คุยกับผมแล้วผมจะพิมพ์บอกให้ นะครับทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ทางเทวะ
มีอะไรพิเศษพิเศษนะฮะพิเศษพิเศษ
อ่ะ
แสดงว่ากรกฎนี่ปีนี้โคตรเฮงเลยนะ
ฉะนั้น แต่ไม่ดีไม่ดีเรื่องความรัก
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหม
เรื่องเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่ดีไหม
ไม่คิดภาพนะศิวเทพท่านจัดงานเลี้ยงถูกไหมเพราะท่านองค์ใหญ่สุด
อ่าฮะ
แต่ว่าพระราหูก็ปิดพระอาทิตย์ก่อนที่ศิวเทพจะเข้า
อ่า
พอปิดไว้ให้สี่วันศิวเทพลง
อือฮึ
แปลว่างานปาร์ตี้กลางคืนเริ่มละ
เออ
วันที่สี่จัดงานเสร็จก็คือสี่ที่ผ่านมา
อ่าฮะ
พระจันทร์ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
บังไว้อย่าให้สว่างเพราะต้องการความมืดจึงเป็นพระจันทร์สีนวลๆไง
อืม
มนุษย์ปีศาจชอบ
อือฮึ
ประตูนรกเปิดมาโอ้โหทางสุทางกำลัง
กำลังดีเลยไม่มีแดด
กำลังมัวมัวคลุกคลัวสว่างไม่ได้มืดไม่ได้
เออ เออ
ประตูนรกจึงเปิดเมื่อเปิดปาร์ตี้นรกเกิดขึ้น นางกรกฎมาจากนรกครับ
พลังอะไรมาเต็มเลยทีนี้
จัดเต็มปีนี้ขณะที่ meeting กับเพื่อนคิดถึงแฟนไหม
ไม่หรอก
กำลังเฉลิมฉลองกำลังได้งานกำลังสนุกเฮฮาปาร์ตี้ปีนี้ท่านจะไม่มีความรักเพราะว่าท่านลืม
กำลังสนุกอะ
เทพกรกฎลืมคิดถึงแฟนลืมคิดถึงครอบครัว
แต่ว่าจะเฮงเรื่องเงินเงิน
จัดงานครับคนมังกรล่ะปีนี้ท่านดีหมดในหน้าที่การงานไม่เสียนะ
อือฮึ
แปลกไหมพระราหูเข้ามาแล้วดีแฮะ
ให้ผลดีอยู่แปดสิบแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แปลกไหม ไม่แต่แปลกมากพระราหูรอบนี้เข้ามาให้ผลดี
เออแปลกดีปกติคนอื่นเขาบอกว่ามีปัญหา
ก็ปาร์ตี้ความมืดไง
ก็ยังมีความสุขกับความมืดอยู่เงิน
ประเทศเรากำลังเข้าสู่
ความสุขของความมืด
อาณาจักร Dark Knight อัศวินรัตติกาลฉะนั้นใครอยู่สว่างแล้วไปไหว้
สวยครับ
ครับ
สวยสวยเยอะๆด้วยครับเพราะไม่ใช่สวยธรรมดา
อยากรู้วิธีแก้ก็
ไลน์ถามมา
ไลน์ถามมาถ้าท่านดีแล้วก็ไม่เป็นไรครับด่าผมผมไม่ว่า
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกว่ามันมีปัญหาไปด่าหมอดูที่ให้ไหว้ที่อะไรต่างไปด่าครับ
มีปัญมีปัญหา แต่แต่ถามวิธีแก้แล้ว
ไม่ได้อธิบายเทพให้เลยว่าเทพอะไรยังไงไปยังไงใครก็ไปได้เต็มวัดเลย เอาครับ
ครับโอเคครับคลิปนี้เราลากันไปก่อนถ้าใครมีปัญหามีปัญหาชีวิตอยากปรึกษาก็แอดไลน์เข้ามาครับ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ